ตัวแทนของคริสตจักรนะครับโรงเรียนและก็คริสตชนในจังหวัดลำปางนะครับ จะร่วมร้องเพลงอวยพรนะครับในบทเพลงพระทรงมาเกิดโลกจงยินดีความสุขวันคริสต์มาสและขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส และอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าจากพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับและอธิษฐานโดยท่านศาสนาจารย์บุญศรีกลิ่นหอม
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและคณะข้าราชการทุกท่านครับ
เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์เจ้า พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองดาวิดนี่
ให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอพระเจ้าทรงประทานพระพรมาเหนือท่านทั้งหลายทุกคน ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้กับผมและข้าราชการในจังหวัดลำปางนะครับ มีความสุขมีความสำเร็จ ตลอดปีใหม่และในวันคริสต์มาสนี้เช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะ